เยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกซื้อของกันดีกว่านะคะ ว่าจะเอาอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ ทักทายเช่นเคยค่ะ วันนี้เย็นหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ 16 นาฬิกาเศษๆค่ะ ชนิสลาก็จะไป market นะคะกำลังจะเดินทางแล้วค่ะ ลิฟต์มารอตั้งนานแล้วนะคะเพื่อนๆ เดินทางคนเดียวเฟี้ยวกว่าจ้า รอแป๊บ ไม่นานแป๊บเดียว พอออกมาด้านหน้าที่พักแล้วนะคะ ก็จะเตรียมเดินทางต่อจ้า ส้มมุมนี้นะคะ ส้มดกค่ะ ทางผ่านค่ะทางผ่าน มุมนี้ต้นไม้สวย ใบสวยค่ะ ชอบค่ะ <laughs> เขาบีบแตรด้วยล่ะ ทักชนิสลาแน่เลย มุมตรงนั้นสวยจ้าเพื่อนๆ ค่ะ เจอแต่ต้นส้มนะคะ ออนซอนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็เจอส้มอีกแล้วนะคะ ตลอดทางเดินเลยนะ เจอส้มหล่นเข้ามาหาด้วยล่ะเพื่อนๆ ว้าว อยู่ดีดีเธอก็ให้มา ให้ความรักเรามาค่ะ ส้มหล่นจากต้นมันเนาะค่ะ เพื่อนๆก็วางไว้นี่เนาะเพื่อนๆค่ะ เดินทางมามุมนี้นะคะ เพื่อจะไปซื้อผักผลไม้ที่ market ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ส้มกองพะเนินเทินเทอร์เลยนะคะ เพื่อนๆผักผลไม้นะคะ ร้านนี้ค่ะ ผักผลไม้เยอะค่ะ ส้มก็เยอะนะคะ ฝั่งโน้นก็ฟักทองด้วยนะคะ สตรอเบอรี่ก็น่าทานค่ะ โอ้กะหล่ำหัวใหญ่มากเลย ด้วยความสงสัยนะคะ ว่านี่คือมะอะไรนะคะ ชนิสลาก็ไม่รู้นะ มะอิหยังน้อเนาะ ค่ะ ก็มีผักผลไม้วางขายเป็นโซนๆนะคะ ชนิสลาก็จะดู ที่จะซื้อก่อนนะคะ ค่ะ เป็นโซนเลยนะคะ ไปจนถึงโน่นนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆเดินไปดูกันนะคะ ค่ะ พริกค่ะพริก แล้วก็มะเขือเทศ นี่ค่ะพริกบ้านเขาจะเป็นแบบนี้นะคะชนิสลาว่ามันเผ็ดไม่พอนะคะ ต้องใส่เป็นกิโล เผ็ดนิดนึงนะ เขาก็ไม่ทานเผ็ดกันสักเท่าไหร่เนาะ แตงก็มีจ้าแตง ส่วนนี้ก็เป็นกล้วยจ้ะกล้วย ที่ครอบไว้แถวนี้ก็เป็นผักนะคะ ผักอะไรบ้างเนาะค่ะ สะระแหน่บ้านเขาเหรอ ผักชีนะคะ ผักชีแล้วก็ ผักกาดน้อยนะคะ แล้วก็สะระแหน่บ้านเขานะคะพี่น้อง นี่นะคะค่อยๆเปิดแล้วก็ครอบไว้เนาะหอม หอมหอมมีอยู่เนาะค่ะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็หอม ที่แบบใหญ่ ๆ นะคะ นี่นะคะหอมแบบใหญ่ๆ <laughs> แอบดูในนี้นะคะ เป็นตั้งโอนะคะ พี่น้อง นี่นะคะผักผลไม้ค่ะ ร้านที่เคยมานะคะ ร้านนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนิสลาก็จะมาประจำถ้าไม่ขี้เกียจเดินนะคะผักผลไม้เยอะค่ะ เดี๋ยว ไปโซนโน้นดีกว่าค่ะ ค่ะส้มแตงโมค่ะผักผลไม้เยอะค่ะ เดี๋ยวมา เลือกซื้อของกันดีกว่านะคะ